วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่สโมสรนายทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ค่ายประจักษ์ศิลปาคม คณะกรรมการจัดระเบียบรถรับจ้างระดับจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีพันเอกโสภณ จันทร์เปรม รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นประธานคณะกรรมการ ได้เรียกเจ้าของรถสามล้อเครื่องหรือรถสามล้อสกายแล็บที่ลงทะเบียนเอาไว้กับเทศบาลนครอุดรธานี และสภ.เมืองอุดรธานี เฉพาะประเภทรับจ้างเท่านั้น ไปประชุมรับฟังการชี้แจงถึงกฎระเบียบ ในการจอดตามคิวต่างๆ ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี และนอกเขตที่กำหนดจุดเอาไว้ให้ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบ และไม่กีดขวางการจราจรของถนนและพื้นที่การจราจรภายในเมือง ทั้งนี้หลังจากที่คณะกรรมการจัดระเบียบระดับจังหวัด ซึ่งได้กำหนดให้รถสามล้อสกายแล็บไปลงทะเบียนไว้กับทางเทศบาลนครอุดรธานี ในส่วนของเทศบาลนครและในส่วนของงานจราจรทุกสถานีตำรวจ ซึ่งได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนั้น ในวันนี้คณะกรรมการจัดระเบียบรถรับจ้าง ได้เรียกเจ้าของรถสามล้อสกายแล็บในส่วนของประเภทรถสามล้อรับจ้างเฉพาะในเขตเทศบาลนคร และรอบนอกเขตเทศบาลมารับการชี้แจง ทางคณะกรรมการได้ทำการชี้แจงกับเจ้าของรถสามล้อประเภทรับจ้าง ถึงเหตุที่จำเป็นต้องมีการจัดระเบียบรถสามล้อรับจ้างใหม่ว่า เนื่องจากที่ผ่านมานั้น รถสามล้อรับจ้างไม่มีความชัดเจน ว่าคันใดรับจ้างหรือเอามาใช้ส่วนตัว หรือเพื่อใช้ในการเกษตร และเพื่อให้รู้ว่ามีรถสามล้อประเภทใด และมีจำนวนเท่าใด เพื่อความสะดวกในการควบคุมจำนวน และไม่ใช่เป็นการจัดคิวใหม่ตามที่หลายคนเข้าใจ สำหรับสถานที่จอดรถเพื่อรอรับผู้โดยสารเทศบาลนครและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กำหนดจุดเอาไว้ให้แล้วนั้น มีอยู่ในเขตเทศบาลนคร ยี่สิบ คิว และนอกเขตเทศบาลนคร สิบเอ็ด คิว และที่ผ่านมาได้กำหนดให้ลงทะเบียนแยกประเภทและสถานที่จอดเอาไว้หมดแล้ว ซึ่งหากพ้นกำหนดแล้วนั้น รถสามล้อทุกคันทุกประเภทก็จะหมดสิทธิ์ เพราะจะถือว่าไม่เอาใจใส่ตัวเองและไม่รักษากติกาจากนี้ต่อไปจะมีการควบคุมระเบียบการจัดจอดในคิว แต่ละแห่งให้เป็นระเบียบไม่ให้มีการขวางการจราจร และจะต้องมีการกำหนดราคาค่าโดยสารอย่างชัดเจนและเป็นธรรม เพื่อให้ผู้โดยสารเห็นอย่างชัดเจน นายขจิตหิรัญพฤกษ์ ขนส่งจังหวัดอุดรธานีได้เปิดเผยว่า การจัดระเบียบรถสามล้อสกายแล็บรับจ้างครั้งนี้ เพื่อให้สามารถควบคุมจำนวนได้ง่ายขึ้น และมีความชัดเจนมากขึ้น ว่ารถสามล้อดังกล่าวมีมากน้อยเพียงใดและในขณะที่รถสามล้อดังกล่าวยังเป็นรถที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้ ซึ่งเป็นแนวทางที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เช่นขนส่ง ทหาร ตำรวจ ต้องการ สำหรับรถรับจ้างทุกคันนั้นต้องมีใบขับขี่ ซึ่งจะต้องไปทำการทดสอบตามขั้นตอนของกรมการขนส่ง และจะต้องมีพรบประจำรถทุกคัน เพื่อความปลอดภัยของทั้งคนขับและผู้โดยสาร โดยทางบริษัทกลางประกันภัยได้เข้าไปดูแลในกรณีดังกล่าว ส่วนข้อมูลตัวเลขสำหรับสามล้อสกายแล็บเฉพาะในเขตเทศบาลอุดรธานีที่ได้ไปลงทะเบียนแยกประเภทเอาไว้ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยหก คัน แยกเป็นประเภทรับจ้างผู้โดยสาร หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด คัน เพื่อใช้ส่วนตัว แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน และเพื่อใช้ขนส่งการเกษตร สิบสาม คัน นอกเขตเทศบาลนครที่ไปลงทะเบียนเอาไว้กับแผนกจราจร สภ.เมืองอุดรธานีมีจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คัน แยกเป็นประเภทรับจ้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ใช้ส่วนตัว ห้าร้อยยี่สิบแปด คัน เพื่อการเกษตร แปดสิบเจ็ด คัน นอกจากนี้แล้วยังมีตัวเลขของสามล้อสกายแล็บที่ใช้อยู่และไปลงทะเบียนเอาไว้ที่แผนกจราจร สถานีตำรวจต่างๆในจังหวัดอุดรธานีอีกจำนวน ยี่สิบ สถานี รวมทั้งสิ้น สามพันเก้าร้อยหกสิบ คัน แยกเป็นรถรับจ้าง หกร้อยหกสิบเก้า คัน ส่วนตัว สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คัน เพื่อการเกษตร เจ็ดร้อยยี่สิบหก คัน